เออนะครับทุกคนเราจะมาเล่น Minecraft ไอ้ไก่ เข้ามาเออเดี๋ยวเสียงเราเสียงเราเสียงเรา สไตล์ผมนะครับก็ ผมก็จะกลับบ้าน ผมจะไปเล่น map เก่า ผมจะลงอีกนิดนะครับ ผมขอไปเล่น map เก่าผมก็ขอจะไปดู map โอเค โอเค map เก่าผมอยู่นี้เออไม่ใช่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  ไม่ใช่ ขอลองดูก่อนบางทีอาจจะใช่บางทีก็เป็นแบบเรียบนะพื้นเรียบ จ้าอยากเล่น challenge จังวะ เบื่อวะ อยากเล่น โอ้ยไอเวนเอ้ยอ๋อเข้าใจแล้วเออ อ๋อผมเพิ่งไปต่อสู้กับมังกร
มันเหือนนั่นแหละ
อะไรนะ
เหือนจะบ่
บอแมน
เหือนเขา
บอแมน
อีหยัง
ตึกคุย ตึกกับบอแมนมันเป็นมือธรรมดา อ้าวเจออะไรวะเนี่ยอ๋อของปัญญาอ่อน จะ เสียงมันเบาเกินไป ผมจะไม่สร้างบ้านฮะ อ่าตะลุยเอ้ยนะกูลืมกูลืม ลืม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 ขอโทษที ผมจะเล่น challenge ด้วยอันด้วยของพวกนี้นะ วิว เพื่อเกือบตาย เพื่อ ป้องกันซอมบี้ไม่ใช่เลยนะ เราจะจบเกม แบบรวดเร็วอันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ ได้ได้ได้แล้ว นี่ขุดได้ขุดได้ไหมโอเคขุดได้ โอ้มันล่มดีจัง ขุดเร็วจังวะ ไปไม่ได้ไม่ได้เสียงน่าจะแหลม แล้วก็เสียงขึ้นนะผมว่าตอนนั้นเสียงมันแหลม มึงดูเลเวลกูอ๋อเป็นเป็นหญ้าไว้จังอะ โอ้ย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  โทรศัพท์ผมมันแหลกไม่แหลกก็ลื่นนะฮะ โอ้ยโดดทำไมนะ มีถ้ำไหมโอ้ยมีถ้ำมีถ้ำมีถ้ำหรือไม่มีคุณไม่สนนะคุณ ไม่เจอทาน ต้องผมจะฆ่าแบบไม่ผมจะฆ่าไม่มัน ไม่เหลือไม้ไอ้เหี้ย อุ้ยเชี่ย นี่ขอดูไม้โอ้โหไม้แบบนี้ ครับอะไรได้บ้างเนี่ยขวาน ครับขวานก่อน จะมาบ๊ายบาย ต่อ อี พี สองอะยอกผมจะเล่นให้ถึงยาผมไปเรียนถ้าวันทุยวันวะถ้าตอนไหนผมไปเล่นถ้าตอนไหนผมไปเรียนก็ ถ้าตอนไหนถึงเวลาไปเรียนผมก็จะจบเกมเลย แหม่ผมนี่สุดยอดจริงๆเลยครับ กดหนึ่ง นี้ โอเค ไม้เหลือสามนะผมจะเผาถ่านได้อยู่ เผาถ่านได้อยู่ ขอสักแปดอันอะหินอะ กันแล้วก็ขอกูกูขออัพอัพ อัพเกรดของแล้วกัน จะได้ขุดเร็วๆนะ อุ้ย อู้เชี่ยเร็วจัด เร็วจัดทุกคน อันนี้แค่ของหินนะเนี่ยเร็วจัด ขอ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  อันนี้ ดูได้เก้าแล้ว ผมครับได้แล้วเนี่ย ทิ้งไว้ไหนเดี๋ยวทิ้งไว้นี้แล้วกัน โอ้ไม่ถนัดเลยอะ ถึงเวลา ครับตะเผานะ เอาให้ตะเผากูตะเผากู ไม่ได้เอาทิ้งไหนดีวะ ตรงนี้ละ ถึงเวลาเผาไม้ ไม่ จะมารอ รอทอดรอทอด ได้แล้วหินหนึ่งอันเออทุยหินวะ รอแล้วนะฐานอัพฐาน หมดขวานหมด หมดแน่นอน ไม่หมด สองครั้งนะ โอ้ได้สิบสองอันเลย ใช้ได้ กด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  เปลี่ยนของ ไม่ใช่ โอ้ย ทำไม โอ้ ขาพอดเพิ่มมาดู อะไรของกูวะเนี่ยเอ้ยคุณตุนไว้หน่อยแล้วกัน บอมีไฟ มาก่อนเดี๋ยวก่อนดาบผมตีติดไฟ น่า ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิด โอ้ไม่ถนัดเลย หยิบมา เพราะนะคะก็จะมีทางไปต่อโอ้โหเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะฐานนะ ไปก็ตาฝาด ตาฝาดทุกคน ช่วยด้วย คนนั้นถ้าผมขอโทษออกหมด นี่เห็นไหมมันเหมือนถ้ำเลย เนี่ยมันเป็น shader ไม่อยากใส่ shader เลยโอ้ยเบื่อ shader ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมเกลียด shader เกลียด shader กล้วยมั่ง อี อี ไปกันโอ้โหอันกี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้โหอีกสามชั่วโมงอีกสามนาทีนะ อีกสามสิบนาที ผมจะไม่ยุ่งนะ End City อ่ะทุย End City ว่ะ ฮึบฮึบเช็คเลยไป เฮ้ยเจอถ่าน กดถ่านตัวน้อยหน่อยแล้วกันเฮ้ยเลขเลขเลข ทำไงดีวะ ขุดหน่อยนะขุดได้ไหม โอ้ขุดไม่ได้โอ้ไม่ขุดแล้วไปดีกว่า โอ้ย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 ดำน้ำน้ำไม่ได้เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้เกือบตายที่ที่ไหนเมื่อกี้ โดด ผมยังไม่หิวเลยนะ Yes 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 ในที่สุดผมก็เจอเฮ้ยแหล่งข้าวฟรีเดี๋ยวลืมลืมลืม เจอข้าวฟรีว่า เย็ดเท่เท่เกิน ไปไหนแล้วขึ้นไปโอ๊ยไปไม่ได้ฮึบ อันส่วนพวกนี้ก็เป็นรางรถไฟ ขึ้นมาเพื่อนเจาะเจาะเจาะ เจาะเจาะ อะไรอ่ะโอ้ย เลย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  เก็บข้าวไว้แดกหน่อยดีกว่า แอปเปิลเต็มเลย
ไปโรงเรียนนำเจ้า ไปโรงเรียนนำเจ้า
อยากเฮียน บ่ให้เฮียนนำ
อยากไป
บ่เฮียนนำ
อยากไปบ่
ซี อันนี้ล่ะ
เก็บมันหมดแล้ว
เอาไปขายของ ดูหน่อยสิกล่องมันมีกล่อง โอ้โหไม่มีกล่องอันนี้อู้ หืมเลยเลยเลย ก็ไม่ได้เล่นในคอมนะผมเล่นในโทรศัพท์นะ ฟึบ แบบ โคดกด โคดกด
บักอันนี้ไม่ได้ยินเสียง
บอลสอง บอล
อืม
นะฮะ กล่อง
อืม
เปิดแล้ว ไม่ครับเปิด
ต้นนี้
เปิดก็เปิดแล้วเอาไปก่อนเลย โอ้ไหนไหนไหนลองครับดู ไอ้เหี้ย โอ้ my god จะทะลุมิติกัน เลยเลยเลย
หกสี่หกสี่หกสี่
โอเค แปรงฟันบ้างนะ เอาไอ้รีโมทอ๋อ เพิ่นจะครับ เอ้ยเอามาไม่ต้องใส่ทำไม บอกให้เล่นเข้าใจบอกเข้ามาบอกให้เล่น เฮ้ยเฮ้ย no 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 นี่ นี่ เบิ้ลสอง นี่ อันนี้เหลือ แบบฟูแล้วของกินอะฟูแล้วนะ ลืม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  ตัวเองเอ้า ที่หินแต่ทำไมอ๋อ อุปกรณ์ ขวานที่ขุด ที่ขุดตอนนี้เหลือสอง อันนี้ ตรงนี้โอเค อ่าน้าของครบเสร็จแล้ว ลำบากกูดิ มา มาในนี้
คือขี่บ่ได้
อุ้ย
คือขี่บ่ได้
ยังบ่เสื่องยังบ่เสื่องยังบ่เสื่อง เฮ้ย เอาให้ขึ้นดู ผมจะรอให้มันเชื่องมัน ยังไม่เชื่องใช่ไหมอ่ะเชื่องเชื่องเชื่อง เอ้ยใครมาตีกูวะเอ้ยหนีหนีหนีมะ คือมันรักแล้วก็ ไปดิ โอ้ยเบิ่งไผตีกูอะ โอ้ยโทษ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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนโทษโทษ มาดิทีเดียวตายแล้วเว้ยเอาตี เอาเอาไงอะเอ๊ะ โอ้ โอ้นี่ก็แล้วโอ้ฮึบเอามา เอามาดิ มาเลย เดี๋ยว ตีนะ
ขี่กระสือ
ตีอะตีอะ
ขี่กระสือวะ
อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไงซะเซฟ โอเค เข้ามาดิ เข้ามาอึด เอามาเอามาฆ่ากูดิอะ ฮึดชึบชึบโอ้ยหิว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  ไอ้เอ้ย อย่าบุกมาอึ๊บปึ้งเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหตาย เอาเว้ย ขนาดกู save กูไม่เล่นแล้ว ตายดีกว่า ฮะ ไม่ไม่ได้ ตาย ตายดิวะ ตายดิวะอยากตายเนี่ยโอ้ไม่เล่นแล้ว จบคลิปทุกคน bye bye จบคลิป